ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะกับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นะครับเดือนมีนานะฮะเรื่องอะไรที่ต้องพบต้องเจอชัวร์ๆเด่นๆที่สุดบ้างนะครับมีดังนี้ครับ เรื่องแรกครับต้องบอกว่าคนเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะฮะ ช่วงสัปดาห์นี้มันมีดวงที่จะได้ซื้อของที่ถูกใจ ใช้เงินอย่างคุ้มค่า มีเกณฑ์ได้ซื้อของที่มีราคา หรือชำระหนี้สินได้ แสดงว่ามันมีเหตุนะครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่ เยอะเป็นพิเศษนะครับรุนแรงพิเศษนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมมองว่าใช้คุ้มค่าไปว่าคุณอาจจะได้ซื้อของที่ดีราคาที่ถูกกว่าปกติหรือ2นะครับมีดวงคนช่วยเหลือเรื่องของเงินทอง หรือว่ามีเงินฟลุกๆนะครับ บางทีถ้าเรา ทำอาชีพอะไรที่ต้องแบบลุ้นหรือว่าได้เงินรองเงินพิเศษนะฮะ ก็จะได้ครับเพราะเงินพิเศษไม่ใช่ว่า ต้องเป็นเงินที่คนอื่นให้ทั่วไปนะฮะบางที เราทำงานหลักอยู่แล้วก็เรามีจ็อบพิเศษ โอเคอาจจะได้เงินส่วนนั้นนะฮะแปลว่าอย่างไรเสียครับในช่วงสัปดาห์นี้มีเงินเข้าหรือมีข่าวดีเรื่องเงินทอง หรือได้ซื้อของที่ คุ้มค่านะฮะค้าขายดีนะถ้าค้าขายนะครับ มีกำไรที่แบบฟลุกๆนะหรือว่ามีลูกค้าที่แบบเซอร์ไพรส์นะครับอย่างน้อยมันก็มี เรื่องของข่าวดีเรื่องเงินในรูปแบบต่างๆนานานะครับ บางคนก็จะเป็นเรื่องของคนมอบของพิเศษหรือว่าพาไปเที่ยวพาไปกินพาไปทานพาไปคือเรียกว่า มีความสุขนะครับคำว่าโชคลาภหรือเงินทองมันเป็นได้หลากหลายอย่างคำว่าโชคลาภเป็นแปลงได้ทั้งสินทรัพย์เงินทองแล้วก็เรื่องของความสุขกายสุขใจนะครับแปลว่าอย่างน้อย มันต้องมีอะไรดีๆแน่นอนนะครับ เรื่องต่อมานะครับคนเกิดวันจันทร์ งานจะเร่งด่วนกว่าปกติ งานเข้าพอๆเดิมนะฮะไม่ได้แบบหนักหนาไปมากกว่านี้แล้วนะเพราะปกติมันก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องกันฮะเพียงแต่ว่า คุณจะจัดการ กับปัญหาเรื่องเงินได้ดีขึ้น ถ้าใครที่มีเรื่องแบบเดือดร้อนเรื่องเงินและก็เรื่องของการงานให้รู้ว่ามันมีความเฮงคุณจะแก้ปัญหาเรื่องงานและเงินนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ได้แบบประหลาดใจนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ ผมก็เลยมองครับคนเกิดวันจันทร์นะฮะ งานที่เข้ามาเมื่อสักครู่ที่บอกนะครับมันเป็นงานที่ดีถ้ามีงานใหม่ๆเข้ามานะฮะมันจะสร้างชื่อเสียงมันจะได้เครดิต หรือว่างานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แล้วเราไปทำเราก็จัดการปัญหาต่างๆนานาได้ไวมากนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่ มีเรื่องดีๆเกี่ยวข้องการงานแล้วกันนะครับอะไรที่คุณเหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจหรือกำลังลุ้น นะครับโปรเจกต์หรืองานอะไรสักอย่างเป็นพิเศษหรือภารกิจอะไรเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็จะสำเร็จนะครับดวงมันยังเฮงอยู่นะฮะโอเคนะครับและประการต่อมาครับ เรื่องต่อมาคือเรียกว่าดวงความรัก แฟนช่วยเหลือ ในเรื่องต่างๆนานาได้เป็นอย่างดีนี่คือดวงเด่นนะครับคุณจะใช้ไหว้วานหรือขอให้ช่วยเหลือบางอย่างขอให้ เรียกพึ่งพาอาศัยได้นะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ แปลว่าถ้าคุณตั้งใจต้องการอยากให้เขาช่วยเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรครับคุณคุยคุณพูดคุณเจรจาคุณจัดการได้นะฮะ พูดได้นะครับถ้ามีเพื่อนถ้าไม่มีแฟนก็เป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะฮะ ดวงมันเด่นมากนะครับ และประการต่อมานะฮะ ผู้ใหญ่เมตตานะครับสัปดาห์นี้ดีมากผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชารุ่นพี่ลูกพี่ บุปการีอะไรก็ตามนะครับเมตตาช่วยบางอย่างนะฮะหรือให้คำแนะนำบางอย่างเรียกว่าทำให้เราสบายใจนะครับหรือว่าอาจจะให้คำแนะนำนะครับบางสิ่งที่เราก้าวหน้าได้ครับเพราะว่าถ้าสัปดาห์นี้ถ้าคุณจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาเรื่องสำคัญสำเร็จนะครับก็โอเคนะฮะ แล้วก็ เรื่องสุดท้าย มีโชคฟลุกๆนะครับเพราะว่าโชคเนี่ยอย่าเพิ่งมองว่าเป็นเงินอย่างนี้ฮะบางทีโชคอย่างที่บอกว่าเป็นทรัพย์สินสิ่งของก็ได้นะฮะหรือเป็นข่าวดีที่รอคอยนะครับบางทีคุณรอคอยข่าวใดก็ตามบางทีนะฮะคุณกำลังลุ้นไม่ใช่งานอย่างเดียวนะครับคุณกำลังดำเนินงานหรือดำเนินการหรือว่ากำลังทำอะไรส่วนตัวบางอย่างอยู่นะฮะสำเร็จนะครับนี่เป็นโชคดีเป็นข่าวดีหรือเป็นเรียกว่าอะไรที่มันชื่นใจนะฮะโอเคนะครับเลขมงคลครับมีดังนี้3 4 5 9เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกครับมีเหลืองแดงดำเขียวแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีน้ำตาลวันที่ดีครับมีวันอังคารพุธอาทิตย์วันที่ติดขัดคือวันจันทร์ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนนะฮะห้องนอนครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาให้สบายตามันจะช่วยกระตุ้นโชคลาภได้นะครับโอเคนะฮะ มีความสุขมากครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ ลุยสู้กันต่อในสัปดาห์นี้ครับสวัสดีครับ